นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ The Wellness Trap Break Free from Diet Culture Disinformation and Dubious Diagnoses and Find Your True Well-Being ของ Christy Harrison เมื่อสิ่งหนึ่งที่มาย้ำเตือนเราทุกวันก็คือการที่เรามีสุขภาพที่ดีแน่นอนสุขภาพก็มีทั้งกายและใจใจถึงแม้จะดีมากมายแค่ไหนทำให้ร่างกายนั้นดีขึ้นมากมายเพียงใดแต่ยังไงเราก็ดูแลร่างกายของเราอยู่ดีร่างกายของเรานี้เป็นสารถีที่สำคัญมันขับเคลื่อนเราไปทุกที่ทุกทางมันไปหาความสุขไปจัดการความทุกข์ไปช่วยเหลือคนอื่นเสียสละสิ่งต่างๆมากมายเพื่อให้ชีวิตของเราเดินต่อไปมันใช้พลังงานนี้เพื่อสร้างบางสิ่งเสริมสร้างบางอย่างแต่แน่นอนว่าโลกเราใบนี้ก็ย่อมให้ผลยุติธรรมว่าถ้าเราไม่ดูแลร่างกายนี้เลยวันหนึ่งมันก็จะตอบแทนเรามาในรูปแบบของการเจ็บป่วยเราก็จะอยู่โรงพยาบาลตลอดเวลากินยาเป็นกำๆเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรขอให้คุณเรียนรู้ทุกครั้งที่คุณไม่ได้กินยาไม่ได้ take medicine เพื่อรักษาโรคต่างๆย่อมเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดของชีวิตการไม่มีทุกข์การไม่เจ็บป่วยเป็นลาภอันประเสริฐของชีวิตจริงๆเมื่อเราเรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้เราก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่เราจะเข้าใจเรื่องของการดูแลโภชนาการดูแลสุขภาพมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญและถ้าเราดูแลสุขภาพเราไม่ได้วันหนึ่งสุขภาพจะกลับมาทำร้ายเราอย่างแน่นอนผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเมื่อร่างกายส่งสัญญาณเตือนบางอย่างให้เราปฏิบัติตามแต่โดยดีโดยไม่มีข้อแม้ผมว่าข้อแม้ของโลกใบนี้อาจจะมาย้ำเตือนอะไรเราบางอย่างว่าให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เรามีข้อแม้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นเป็นสิ่งที่ไม่ได้สำคัญอะไรเลยมันไม่ได้สำคัญต่อร่างกายเราด้วยซ้ำเราแค่หาข้ออ้างเราแค่หาสิ่งต่างๆเพื่อมาชดเชยว่าเฮ้ยฉันทำดีไปแล้วฉันทำสิ่งนี้ไปแล้วแน่นอนผมเข้ายิมเป็นประจำเพราะผมเห็นผู้คนมากมายเข้ามาแล้วออกไปจากยิมตลอดเวลาแน่นอนอาจจะเปลี่ยนเวลาเล่นอาจจะไปย้ายไปที่อื่นผมไม่รู้แต่สิ่งผมรู้ก็คือสิ่งที่คนกำลังมายิมมาออกกำลังกายมาฟิตเนสหรือมาอะไรก็ตามเขามาเพื่อที่จะเห็นอนาคตของตัวเองว่าสุขภาพของเขาต้องดีขึ้นแล้วเขาอาจจะชอบการเข้ายิมอาจจะไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นและชอบที่จะอยู่กับยิมอย่างเดียวไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามขอให้คุณเรียนรู้ว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่ควรใส่ใจโภชนาการเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยถ้าคุณหลีกเลี่ยงโภชนาการบ่อยๆแน่นอนการที่คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่รู้ว่าคุณควรจะกินอะไรก็จะยิ่งซ้ำเติมคุณเข้าไปมากยิ่งขึ้นขอให้คุณเข้าใจว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตคุณต้องกินให้ดีนอนให้พอ และออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง สามสิ่งนี้จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน มันไม่ใช่คุณแค่กินดีอย่างเดียว ลดความอ้วนต่างๆนานา ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างใหญ่ ที่มีน้ำหนักมาก แนะนำหมออาจจะสั่งหรือกำชับมาว่าให้คุณลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วและเร่งด่วนมากที่สุด ผมอยากจะเสนอแนะว่าให้คุณเรียนรู้ที่จะเข้าใจว่าการกินเป็นแค่ส่วนหนึ่ง คุณต้อง burn หรือว่าคุณต้องเอา carry out ไม่ใช่ carry in อย่างเดียว นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำ การออกกำลังกายเป็นทั้งหมดของทุกอย่าง ถ้าคุณไม่ออกกำลังกายเลย ภายในไม่กี่ปี คุณจะกลายเป็นคนที่รับตัวเองไม่ได้ และคุณก็จะไม่มีความสุขกับสิ่งที่คุณได้รับรู้เลยว่าคุณเป็นคนอย่างไร การลดน้ำหนักแบบไหนดีที่สุด และส่งผลดีที่สุดจริงๆ ตามฉบับนักโภชนาการ เหมือนหนังสือหลายๆเล่มก็พยายามเน้นย้ำในเรื่องของ well-being wellness หรือพยายามที่จะ healthy diet นั่นก็คือการที่เรา carry in equal carry out ไม่ว่าคุณจะเป็นคนอย่างไร คุณต้องประเมิน ว่าคุณมี body mass index บี เอ็ม ไอ เท่าไหร่ต่อร่างกาย คุณควรจะเทคโปรตีนเท่าไหร่ต่อจำนวนน้ำหนักของคุณ เมื่อคุณจะทำอย่างไรก็ตาม คำนวณมากมายแค่ไหน ขอให้คุณเรียนรู้ว่าคุณมีกิจวัตรอย่างไร Activity ของคุณสำคัญที่สุด ถ้าคุณมี Activity ที่ค่อนข้างโหดหิน Adventure หนัก คุณก็จะไม่ต้องเทคแคลอรี่สูง ไขมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่แย่ หลายคนชอบบอกไขมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ take แคลอรี่สูงเกินไปเช่นชานมไข่มุก หรือว่าคาร์โบไฮเดรตครับ รวมไปถึง fat ไขมันต่างๆ ที่มันเป็น trans fat หรืออะไรก็ตาม คุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้ที่จะกำจัดมันอย่างถูกวิธี ไม่ว่าจะเป็นการ cardio ไม่ว่าจะเป็นการแอโรบิก การวิ่งในระดับการเต้นหัวใจที่สูงพอสมควร ในระดับโซนสามหรือสี่ขึ้นไป สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ burn แคลอรี่สูงมากขึ้นเรื่อยๆ คุณก็ค่อยๆ cardio ต่อไป วิ่งในโซนหนึ่งโซนสอง ในการที่อัตราเต้นหัวใจเต้นระดับนั้น เรียนรู้เรื่องของความเข้าใจของชีวิต โภชนาการต้องควบคู่ไปกับการที่เราต้องเรียนรู้ที่สุขภาพดีต่อไป หุ่นดีหรือว่าร่างกายแข็งแรงนั้นแตกต่างกัน เรียนรู้จะทานอาหารตามร่างกายไม่ใช่หุ่น บางคนเน้นหุ่นดีอย่างเดียว โดยที่หลงลืมไปว่าหุ่นดีไม่ได้เท่ากับร่างกายที่แข็งแรง ผมคิดว่าการปรับโภชนาการให้แข็งแรงนั่นก็คือ เราต้องรู้ว่ากรุ๊ปเลือดนี้หรือร่างกายนี้รวมไปถึงสิ่งต่างๆ มันต้องการอะไร แน่นอนกรุ๊ปเลือด โอ อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับพวกเนื้อแดง เราอาจจะต้องกินพวกเนื้อปลาแทน แต่สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้หรือว่าอารมณ์ที่คุณชอบจิตใจที่คุณฝักใฝ่ว่าคุณชอบเนื้อแดง คุณอาจจะกินได้มากขึ้น แต่คุณก็ต้องมาบริหารสิ่งอื่นเช่นเดียวกัน เช่น การออกกำลังกายเพิ่มขึ้น การดูธาตุว่าเราอาจจะปรุงสุกมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่า รวมไปถึงอาจจะทำอะไรที่มันเหมาะสมกับร่างกายหรือกรุ๊ปเลือดของเรา สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าโลกเราใบนี้กำลังบอกอะไรเราบางอย่าง กำลังย้ำเตือนเราเสมอว่าสิ่งที่เรากินสิ่งที่เราทานอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต แต่ยังไงแล้วก็ตามตามใจปากครึ่งหนึ่ง ตามใจร่างกายครึ่งหนึ่ง หรืออย่าสนใจแค่หุ่น หุ่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของร่างกาย บางคนมีหุ่นที่ค่อนข้างอวบนิดนึงตัวใหญ่กระดูกใหญ่ เขาก็จำเป็นจะต้อง sustainable ในเรื่องของโปรตีนให้มากกว่าคนอื่น ใครจะกินหรือว่า take calorie มากกว่าคนอื่น นั่นเรื่องธรรมดา แต่ไงแล้วก็ตามเรื่องของวัยเรื่องของอายุ มันก็จะทำให้น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นตามวัยอายุด้วยเช่นกัน อย่าไปกังวลว่าเฮ้ยฉันเลขสามแล้ว ฉันเดี๋ยวนี้กินได้น้อยลง แต่ทำไมรู้สึกน้ำหนักมันเพิ่มมากขึ้น ไม่ต้องกังวลเพราะว่านี่คือเรื่องของระบบเผาผลาญ เมตาบอลิซึมของเราทำงานได้ลดลง ตามวัยตามสเกลของสิ่งที่เราควรจะเป็น การซื้อคอร์สลดน้ำหนัก เข้ายิมโดยไม่รู้ว่าเป้าหมายของร่างกายเราคืออะไร มักจะลงเอยแบบเดิมเสมอ แน่นอน Yo-Yo Effect เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การลดน้ำหนักแบบผิดวิธีก็คือคุณลดอาหาร อดอาหาร และคุณก็โหยตอนดึก โหยตอนเช้าอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนมนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆที่ take พลังงาน energy เข้าไป มักจะชอบ fatty มักจะชอบไขมันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะมนุษย์เรามีบรรพบุรุษที่ต้องกินอาหารเกี่ยวกับโปรตีนที่ต่ำ ไขมันที่สูงเพียงเพราะว่าเขาต้องการพลังงาน ในยามที่ถูกปรับตัวอย่างยิ่ง เช่นอากาศแปรปรวน ถ้าภูมิอากาศที่ไม่เหมือนเดิม อาจจะต้องเป็นฤดูที่จำศีล จำเป็นจะต้องใช้ไขมันในการดูแลตัวเอง ในการอยู่รอดต่อไป แน่นอนสัตว์ทุกประเภทก็จะมีจังหวะที่จำศีล จังหวะที่ออกล่าหรือว่าอุดมสมบูรณ์ นี่คือไซเคิลของวัฏจักรโลกใบนี้และสิ่งมีชีวิตทั่วไป อย่าลืมเด็ดขาดว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ทุกวันนี้ ก็คือการที่เราไม่ซื้อคอร์สลดน้ำหนักแบบซีซัว ไม่กินยาลดน้ำหนักแบบไม่เข้าใจฉลาก ไม่อ่านฉลากเลย แล้วก็ดูตาม TikTok หรือว่า ไอ จี และเรียนรู้ตามมันไปว่า เฮ้ย ฉันต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มากขึ้น โดยที่ฉันต้องกินมากขึ้น ทดลองมากขึ้น ร่างกายเราไม่ใช่หนูทดลอง เราทุกคนจำเป็นต้องอ่านฉลาก อ่านอย.แล้วก็ดูว่า เฮ้ย ถ้าการกินยานี้มันทำให้เราดีขึ้นจริงๆ การเข้ายิมจะเข้าไปทำไม อย่างนี้ยิมเจ๊งทุกยิมแน่ๆ การกินโภชนาการดีๆ อาหารที่ healthy แน่นอนร้านอาหารพวกนี้ก็จะไม่อยู่ของโลกแบบนี้อีกต่อไป เราแค่ต้องเรียนรู้ว่าโลกเราใบนี้สร้างผลยุติธรรมให้กับเราทุกๆคน กินเท่าไหร่ ใช้เท่านั้น ใช้เท่าไหร่ กินเท่านั้น เรียนรู้จะเข้าใจว่าโลกใบนี้ให้ผลยุติธรรมจริงๆ เราทำอะไรได้อย่างนั้นจริงๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา รับประทานอะไรมากขึ้นเราก็ต้อง take out give out มากขึ้นไม่ว่าจู่ๆเราจะไปบอกว่าเฮ้ยเมตาบอลิซึมเราเป็นแบบนี้เผาผลาญได้ดีและเรื่องเวลาหนึ่งที่เมตาบอลิซึมเราไม่ได้ทำงานอย่างยิ่งยวดหรือดีเยี่ยมอาจจะต้องออกกำลังกายมากขึ้นหรือเปล่าอาจจะต้องออกกำลังกายตาม step หรือตามเลเวลในสิ่งที่เราควบคุมมันเอาไว้นั่นจะเป็นโอกาสของเราแล้วว่าเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นแต่รูปร่างแต่ละคนแต่ละหุ่นแต่ละครอบครัวแต่ละสปีชีส์ไม่เหมือนกันเลยเราทำตามสปีชีส์ของเราเราเป็นคนอ้วนง่ายเมตาบอลิซึมเราอ่อนแรงเราต้องออกกำลังกายมากคนอื่นและชาวบ้านทั่วไปนี่คือสิ่งเราต้องทำสุดท้ายนี้ฟัง Podcast เกี่ยวกับโภชนาการเอาไว้บ้างวัฒนธรรมการกินที่เปลี่ยนแปลงไปมักจะไม่ค่อยกลับมาแบบเดิมผมคิดว่าเรามีวัฒนธรรมการกินที่เปลี่ยนแปลงจากยุคสมัยก่อนเยอะมากเลยสมัยก่อนก็กินนอกบ้านน้อยกินในบ้านเยอะเดี๋ยวนี้กินในบ้านน้อยมากกินนอกบ้านเยอะมากแต่ละครัวเรือนอาจจะต้องหาเงินเพิ่มมากขึ้นเพื่อจะจุนเจือเรื่องของค่าใช้จ่ายการกินนอกบ้านดังนั้นการกินนอกบ้านเป็นวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงผมคิดว่าจริงๆแล้วมันอาจจะกลับมาอีกในอนาคตแต่ผมคิดว่าอาจจะน้อยอย่างยิ่งซึ่งผมอาจจะคิดว่ามนุษย์มีความขี้เกียจเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าการที่เรามีความขี้เกียจเพิ่มขึ้นไม่ได้หมายความว่าเราไม่อยากทำอะไรแต่เพราะว่าเรามี mindset ว่าถ้าเกิดสมมติเราทำงานแล้วหาเงินแล้วเราก็ไม่อยากทำอะไรอีกต่อไปเราอยากที่จะเหมือนกับอยู่ไปวันๆพักผ่อนหย่อนกายตามสิ่งต่างๆให้มันเป็นไปโดยที่จะไม่อยากจะไปแทรกแซงอะไรเลยนั่นจะเป็นโอกาสของเราทุกคนว่าวัฒนธรรมการกินที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบการกินเช่นวีแกนคีโตหรือว่าการกินแบบ healthy การกินแบบมังสวิรัติ vegetarian หรือการกินแบบเจหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันมีอะไรที่เสริมสร้างเราได้มากยิ่งขึ้นขอเราเรียนรู้ทุกอย่างในการกินคำนวณแคลอรี่เท่าที่จำเป็น diet ให้ถูกเพราะ diet ไม่ได้แปลว่าการลดอย่างเดียว diet แปลว่าโภชนาการสำรวจตัวเองโภชนาการของเราครบห้าหมู่หรือเปล่ากินน้ำเปล่าแต่ละวันมากน้อยเพียงใดกินน้ำหวานเยอะเกินไปไหมชานมไข่มุกน้ำหวานน้ำผลไม้ที่เป็นน้ำผลไม้แบบอาจจะสกัดเย็นหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของน้ำตาลมากเกินกว่าพอดีเราก็ควรจะลดเหมือนกันเมื่อเราลดเมื่อเราเข้าใจว่าน้ำตาลมันแปรรูปแบบใดได้บ้างในร่างกายเราก็จะลดน้ำตาลอย่างถูกวิธีแล้วเทคสิ่งที่มันเป็น tangible รูปธรรมของผลไม้หรือว่าอาหารนั้นดีกว่าแทนที่เราจะสกัดเย็นหรือว่าเป็นจูซแทนเมื่อเราจะเข้าใจแบบนี้รับรู้แบบนี้แล้ววันหนึ่งเราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงอย่างแน่นอนผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ